สวัสดีครับ อยู่กับพ่อทุกคนคือเราครับ คลิปนี้พ่อทุกคนสิพาเฮ็ดขนมจีนลุยสวนกินแซ่บๆครับ สำหรับคนที่มักกินขนมจีนนะครับเนาะ แนะนำให้ลองเลยครับเมนูนี้ครับ แซ่บๆครับพี่น้อง เป็นเมนูหนึ่งที่พ่อทุกคนเฮ็ดกินแล้วแซ่บครับเลยเอามานำเสนอแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะ เอาไปลองไปเฮ็ดตามกันได้เลยนะครับเนาะ รับรองสิติดใจครับพี่น้อง ไปครับไปเบิ่งไปลุ้นกันว่าเครื่องลุยสวนจะมีอย่างนี้นะครับเนาะ เครื่องลุยสวนที่หลักๆจะมีบักม่วงครับพี่น้องพ่อทุกคนก็ได้หั่นฝอยไว้แล้วครับ พริกสดครับแล้วก็จะมีลูกโดด ตะไคร้ครับ หอมแดงครับ เนื้อบักนาวหั่นเต๋าครับแล้วก็ใบมะกรูดครับ กระเทียมครับ พ่อทุกคนก็ได้หั่นเตรียมไว้เบิดแล้วนะครับพี่น้อง แล้วก็จะมี ถั่วป่นครับ พริกเผาครับพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็เพิ่มความหอมด้วยหอมเปรย์ ผักสะระแหน่นะครับเนาะ เสียงพ่อทุกคนก็ดังแมบๆครับพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัยครับอันนี้ก็เป็นขนมจีนสดๆใหม่ๆครับ ร้านประจำครับอยู่ตลาดครับเฮ็ดสดใหม่ทุกมื้อนะครับเนาะ แล้วก็จะมีน้ำเชื่อมครับอันนี้ก็เป็นน้ำตาลปิ๊บที่พ่อทุกคนได้เชื่อมเคี่ยวไว้ครับ เคี่ยวเฮ็ดไว้ปรุงเป็นเมนูต่างๆเก็บไว้ใส่นะครับเนาะ พ่อทุกคนก็จะมาเป็นส่วนผสมของเมนูนี้พร้อมครับ นะครับไปเริ่มกันเลยครับ นี่ก็เป็นน้ำเชื่อมครับพี่น้อง ใส่ทีละหน่อยก่อนนะครับเนาะ คอยชิมคอยเพิ่มตามรสชาติตามปากเขาเอาครับมักหวานขนาดไหนนะครับเนาะพ่อทุกคนก็จะเพิ่ม น้ำอุ่นนะครับเพิ่มจำนวนของน้ำให้หลายขึ้นนะครับเนาะน้ำราดเราก็สิได้หลายแน่ครับ พริกเผาครับ ตีให้แตกครับพี่น้อง เสียงแมบๆขอโทษขออภัยครับ เพราะคุณเป็นหวัดครับพี่น้อง <laughs> อากาศเปลี่ยนนะครับเนาะ พ่อแม่พี่น้องทุกคนก็ ดูแลสุขภาพกันนะทุกคนครับ อันนี้เป็นน้ำปลาครับพี่น้อง เพิ่มความนัวครับชูรสครับ เมนูนี้ใส่บ่ต้องหลายก็ได้นะครับเนาะ ความกลมกล่อมความนัวมันพริกเผามันก็มีอยู่แล้วนะครับเนาะ นาวครับ เพิ่มความเปรี้ยวด้วยบักนาวครับพี่น้อง ทุกคนก็ใส่ไปลูกนึงครับ ถ้าบ่เปรี้ยวค่อยเติมอีกแล้วครับเนาะ พอทุกคนขอชิมครับ ขาดเหลืออย่างไรเพิ่มเข้าไปอีกแล้วครับเนาะ พอทุกคนก็เพิ่มความหวานเข้าไปอีกครับ เพิ่มน้ำปลาอีกจักหน่อยครับพี่น้อง พอทุกคนขอชิมอีกทีนึงครับ รสชาติเป็นอันแซ่บครับจะไปชิมอีกทีนึงต่อใส่ทุกอย่างเนาะครับเนาะ พอทุกคนก็จะเอาเครื่องที่หั่นไว้นะครับมาลงเลยครับ ทบทวนไปพร้อมอีกทีนึงครับจะมีหอมแดง ตะไคร้ครับใบมะกรูดเนาะครับเนาะ เนื้อบักนาวหั่นเต๋าครับ แล้วก็กระเทียมครับ ที่หั่นไว้เนาะครับเนาะลูกโดดครับ นี่พริก หั่นฝอยนะครับเนาะขั้นตอนสุดท้ายกัน สิ่งสุดท้ายก็คือบักม่วงนะครับ บักม่วงเป็นบักม่วงเปรี้ยวนะครับเนาะ ต้องเอาบักม่วงเปรี้ยวนะครับเนาะเอาบักม่วงมันมาบ่ได้ดีครับพี่น้อง <laughs> น้ำลุยสวนพอทุกคนก็เริ่มจะได้แล้วครับพี่น้อง ต่อไปพอทุกคนก็ใส่ถั่วป่นเลยครับ ผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายได้นะครับเนาะ เพิ่มความหอมความมันนะครับ คนให้เข้ากันแล้วพอทุกคนขอชิมอีกทีนึงครับพี่น้อง เป็นอันแซ่บครับ ขั้นตอนสุดท้ายพอทุกคนก็เพิ่มความหอมด้วยหอมเปรย์กับสะระแหน่นะครับเนาะ น้ำลุยสวนพอทุกคนก็เป็นอันเสร็จครับ ไปครับ เอาไปลุยขนมจีนกันเลยครับ ไปกินไปแซ่บกับพ่อทุกคนนะครับเนาะ ไปเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่โขสู้ครับ มื้อนี้พ่อนุคุณเฮ็ด ข้าวปุ้นครับเฮ็ดไอ้ ลุยสวนข้าวปุ้นลุยสวนครับพี่น้อง <laughs> เอามากินมาแซ่บซุมพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ มาครับมากินมาแซ่บกับพ่อนุคุณครับก่อนกินพ่อนุคุณกะ ขอบคุณที่เขาครับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสู่โขสู้ครับที่เข้ามารับชมพ่อนุคุณเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจพ่อนุคุณคือเก่าครับแล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อนุคุณนะครับเนาะมาครับ มากินมาแซ่บกับพ่อนุคุณครับ เป็นเมนู ขนมจีนข้าวปุ้นครับมื้อนี้ครับ นี่ครับพ่อนุคุณเฮ็ดเป็น มื้อนี้เอาใจ คนที่มักกินข้าวปุ้นนะครับเนาะเอาไปลองเลยครับเนาะ เป็นข้าวปุ้นลุยสวนครับ นี่ก็เฮ็ดจากปลาลุยสวนแล้วครับพี่น้องพ่อนุคุณก็ บ่ใส่ปลาเลยเอาเป็นข้าวปุ้นนะครับเนาะ ใส่ซ้อนเป็นจังไดครับพี่น้อง ผักกับผักแก้มก็มีหอมป้อม ผัก เหลือตู้เย็นครับพี่น้อง <laughs> กิ้วๆเลยพี่น้อง หมุนๆแล้วเนาะ เนื้อลูกโดดครับ บ่แม่นเมนูเขาครับมื้อนี้ สุดยอด อื้อหือ ผักติ้วนี่ครับ ไปกันได้ครับเมนูเนี่ย กับผักติ้วผักเปรี้ยวนะครับผักสุโมงครับ สดเครื่องแท้นะพี่น้อง อื้อหือ มันต้องเอาเข้าปากพร้อมกันกับเครื่องครับข้าวปุ้นเนาะพี่น้องครับ เอาเข้าพร้อมกันเลย อื้อหือ เสียงเอียงห้อง <laughs> อื้อหือ เครื่องพี่น้อง <laughs> จับจุดเสียงไม่ได้ เสียงคือ อึ่งฮ้องอยู่ใต้ดินเลยนะครับพี่น้อง มันเออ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  ใส่อึ่งสิออกเมื่อแรงครับพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกอยู่ครับ แต่ตกบ่แฮง อื้อหือ ข้าวปุ้นลุยสวนพี่น้อง <coughs> ตั้งชื่อให้เลย แซ่บพี่น้อง ไปลองนะครับเนาะ ปากเลอะปากเปื้อน อื้อหือ เครื่องหลายดีครับพี่น้อง เมนูนี้เครื่องมันต้องหลายๆที่ครับพี่น้อง แซ่บเนาะ เหงื่อกับพอเหงื่อ <laughs> อื้อหือ ผิวบักนาว บักม่วง หอมแดงพี่น้อง ถั่ว ยำไปเจอเบิดเลยครับพี่น้อง เข้ากันขนาด โอเคครับ พ่อน้องคุนกะสิขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ